YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับหนังสืออัปโหลดนะครับเป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับมาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ หน้า 48 นะครับผมหนังสือป.5 ที่ชื่อว่า Fly with English นะครับนะ เป็นแบบฝึกหัด ขึ้นหน่วยที่ 7 แล้วนะครับ Unit 7 นะครับ ชื่อเรื่องว่า Mary's Accident นะครับ Accident นะครับแปลว่าอุบัติเหตุ apostrophe s นะครับแปลว่าของ Mary ก็คือชื่อคนอุบัติเหตุของ Mary นะครับ แต่ในเรื่องนี้ไม่ได้เรียนแต่เฉพาะอุบัติเหตุของ Mary คนเดียวนะครับอุบัติเหตุของ ทุกๆคนนะครับในหนังสือเล่มนี้ นะครับนำมาสอน ว่ามีอุบัติเหตุอะไรบ้างนะครับนะ มาดูรายละเอียดกันครับ Speaking นะครับหัวข้อแรกทักษะการพูด คำสั่งบอกว่า look at the picture นะครับให้นักเรียนดูรูปภาพ ask and answer นะครับแล้วก็นักเรียนถามและตอบ โดยผู้ชายใส่แว่นนะครับชื่อเบลนะครับนะจะพูดว่า what is wrong wrong นะครับเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าผิดใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นและ verb to be ไม่ต้องแปลตัวนี้ย่อมาจาก is ครับ อะไรผิดนะครับถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์ แต่แปลเป็นไทยก็แปลว่าเกิดอะไรผิดปกติขึ้นหรือประมาณนี้นะครับนี่คือสำนวนของคุณครู ซูนะครับผู้หญิงผมหยิกคนนี้ชื่อว่าซูซูก็เลยบอกว่า Sam's rob a cup นี่นะครับแซมคนใส่หมวก rob a cup แปลว่าทำแก้วหล่นลงแตกนะครับนะ rob a cup เสร็จแล้วบิลก็เลยถามต่อว่า did he hurt himself himself แปลว่าตัวเขาเอง he hurt he แปลว่าเขา เขาผู้ชาย hurt แปลว่าได้รับบาดเจ็บ ตัวของเขาเองได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่นะครับนำหน้าด้วยคำว่า did แซมทำแก้วตกแล้วเขาได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะครับประมาณนั้น ซูก็เลยตอบว่า yes ใช่เขาได้รับบาดเจ็บ he has cut his hand ตัวนี้ย่อมาจาก has นะครับ ที่ย่อมาจาก has เพราะว่า cut ตัวนี้เป็นกริยาช่อง 3 เขาเล่าเป็น present perfect tense นะครับประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง 3 ไม่ใช่เป็น passive voice นะครับถ้าเป็น passive voice นี่ตรงนี้เป็น verb to be เป็น is ถ้าเป็น passive voice เนี่ยมันต้องแปลว่าเขาถูกตัด ที่มือ นะครับ ถ้าเป็น passive voice แต่ในที่นี้เป็น present perfect นะครับ ก็คือเขานั้นได้ทำให้มือนั้นได้รับการตัด ก็คือพูดง่ายว่ามือได้รับบาดแผลนั่นเองนะครับนะถ้าแปลเป็นไทยเข้าใจง่าย เขาได้รับบาดเจ็บ หรืออ้อบาดเจ็บโทษทีครับไม่ใช่บาดแผลนะ บาดเจ็บ อ๋อโทษที cut เนี่ย cut หมายถึงตัดตัดหรือทำให้เกิดบาดแผลนะครับนะคล้ายๆกับ hurt นะครับ คุณครูก็เลยเขียนว่าได้รับบาดเจ็บหรือเป็นแผลก็ได้นะครับนะคำว่า cut เนี่ยอย่าไปแปลว่าตัดทีเดียวนะครับ เพราะว่าภาษาไทยนี่ตัดมือนี่มันฟังแล้วเหมือนกับว่าตัดขาดไปเลยนะครับนะ เอาเป็นว่าแปลว่าบาดก็ได้นะครับนะเนี่ยคุณครูแปลว่าบาด เขาได้รับบาดเจ็บที่มือหรือก็ เขาทำให้ แก้วบาดมือเพราะว่ากำลังพูดถึงแก้วที่ตกลงมานะครับนะ คือเขาได้รับบาดเจ็บที่มือหรือว่าแก้วบาดมือนะครับแปลอย่างนั้นก็ได้นะครับนะ He has cut his hand แปลว่าแก้วบาดมือเขาอย่างนั้นก็ได้นะครับ เป็นการเข้าใจได้ง่ายนะครับ เวลาแปลเป็นภาษาไทย ไม่ต้องไปแปลทุกตัวนะครับนะ โอเคผ่านนะครับสำหรับภาพแรก พอมาภาพที่สองนะครับ ผู้หญิงชื่อซู ทำสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งหล่นทับนิ้วเท้าตัวเอง หรือทับเท้าตัวเอง นี่เขาก็ทำภาพเล็กให้เห็นอีกทีหนึ่ง ดังนั้นคุณครูก็เลยแต่งให้ว่านะครับ ข้อที่2 Sue has dropped a book has dropped นะครับก็เป็น present perfect ก็คือประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง 3 นะครับ drop ก็เลยเติม p อีกตัวหนึ่งแล้วก็เติม ed drop แปลว่าทำหล่นนะครับนะ ซูได้ทำกล่อง อย่างใดกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งหล่นลงมานะครับ แล้วก็ she has hurt her foot ถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์นะครับ she แปลว่าหล่อนผู้หญิง has hurt นะครับ เป็นโครงสร้างของ present perfect tense has ไม่ต้องแปลนะครับนะเป็นโครงสร้างของ tense hurt เป็นกริยาช่อง 3 นะครับ แปลว่าได้รับบาดเจ็บ foot แปลว่าเท้าข้างเดียวนะครับนะ her ของหล่อน อันนี้คือ ตามหลักไวยากรณ์ แต่คุณครูก็เลยแปลว่าหล่อนได้รับบาดเจ็บที่เท้านะครับ แค่นั้นจบเลย มาดูข้อที่ 3 กันนะครับ อันนี้เป็นหุ่นยนต์นะครับนะ หุ่นยนต์ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ล้มลงได้รับบาดเจ็บที่ขานะครับนะ นี่นะครับ ได้รับบาดเจ็บที่ขาขาอีกข้างหนึ่งขาดไปเลย คุณครูก็เลยแต่งให้ว่า robot has fallen off his bike ก็เป็น present perfect หมดเลยนะครับนะ has fallen off ก็แปลว่าหล่นลงมาจาก his bike รถจักรยานของเขา หุ่นยนต์ก็ถือว่าเป็นผู้ชายนะครับ เลยใช้ว่า his นะ He has broken his leg นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์ก็เหมือนเดิมนะครับนะ he แปลว่าเขา has broken นะครับ เป็นโครงสร้างของ present perfect tense ก็แปลว่าทำให้แตกทำให้หักทำอะไรให้แตกให้หักครับ ก็คือ his leg นั่นเองขาของเขา ก็เลยแปลเป็นไทยว่าหุ่นยนต์ได้หล่นจากมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาขาหัก นั่นคือแปลเป็นไทย มาดูภาพที่สี่ครับมิสเตอร์ลีนะครับนะสะดุดหนังสือล้มลงนะครับ เลยทำให้เจ็บจมูกนี่นะครับนะภาพเจ็บจมูก ก็เลยเขียนเป็นตัวหนังสือว่า Mr. Lee has นะครับ ตรงนี้คุณครูใช้ตัวย่อแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้ตัวเต็มมาสามข้อ เพราะว่าตัวย่ออย่างนี้ต้องการที่จะให้นักเรียนได้ทราบว่ามันย่อมาจาก is หรือย่อมาจาก has หรือย่อมาจาก was หรือมันเป็น apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ ต้องการนักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ดังนั้นวิธีดูก็คือดูกริยาช่อง 3 เมื่อเป็นกริยาช่อง 3 ก็เป็นได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือเป็น passive voice ซึ่งย่อมาจาก is was นะครับ หรือเป็น past หรือเป็น present perfect ถ้าเป็น present perfect เนี่ยย่อมาจาก has นักเรียนอยู่ชั้นป .5 คุณครูสอนอย่างนี้อาจจะงงนิดหนึ่งนะครับนะ แต่คุณครูสอนแบบนี้จริง ๆ นะครับนะสไตล์การสอนของคุณครูอยากให้นักเรียนได้รู้ อาจจะไม่เข้าใจนะครับ มาฟังวันแรกนะครับนะแต่ฟังต่อไปเรื่อยๆ จะเข้าใจ ที่คุณครูบอกว่า fallen เนี่ยเป็นกริยาช่อง3นี่ทุกคนต้องทราบแล้วนะครับนะ fallen เนี่ยเป็นกริยาช่อง3นะครับนะเมื่อรู้ว่าเป็นกริยาช่อง3ปั๊บโครงสร้างของภาษาอังกฤษนะครับกริยาช่อง3ถ้าตัวนี้เป็น verb to be นะครับ เป็น verb to be เขียนอย่างนี้นะครับ ก็ย่อมาจาก is หรือย่อมาจาก was 2 ตัว ถ้าเป็น verb to be และตามด้วยกริยาช่อง3เขาเรียกว่า passive voice แต่ถ้าเป็น verb to have นะครับ ตัวนี้ก็ต้องย่อมาจาก has นะครับ และตามด้วยกริยาช่อง 3 เขาเรียกว่า present perfect เอาเป็นว่านักเรียนฟังไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าใจ โอเคนะครับ แต่ประโยคนี้เป็น present perfect นะครับนะ Mr. Lee has fallen over fallen over นะครับ แปลว่าล้มลง Mr. Lee นะครับ สะดุดล้มลง some books ไปสะดุดหนังสือนะครับนะทำให้ล้มลง He has hurt his nose นะครับ เขาได้รับบาดเจ็บที่จมูกนะครับ นี่ตามภาพ มาดูข้อที่ 5 นะครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเมย์นะครับนะ May has fallen over เหมือนเดิมนะครับนะ เมย์ได้สะดุดบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ล้มลง She has hurt her head หล่อนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ นี่นะครับนะ เอามือกุมหัวกุมหน้าผากหน้าผากปูดอยู่นะครับ จบนะครับ ไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ยังชื่อเมย์นะครับนะ May has had an accident ตรงนี้ has had นะครับ บอกแล้วว่าถ้าเป็น present perfect นั้นประธานบวกด้วย has หรือ have บวกด้วยกริยาช่อง 3 had เป็นกริยาช่อง 3 นะครับ May has had an accident ก็คือ May มีอุบัติเหตุนะครับ ถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์แต่แปลเป็นไทยก็คือเมย์ได้รับประสบอุบัติเหตุ in the kitchen ในโรงครัว ในห้องครัว She has hurt her finger หล่อนได้รับบาดเจ็บที่นิ้วนะครับนะที่นิ้วนะครับนะก็สุดท้ายท้ายสุดครับ Bill has dropped นะครับ ก็เป็น present perfect เช่นเดิมนะครับนะ Bill นั้นได้ทำตกทำอะไรตกครับ his glasses ก็ว่า glasses ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแก้วนะครับ แต่แปลว่าแว่นตานะครับนะได้ทำแว่นตาของเขานั้นตก He has broken them เขาได้ทำให้ them ในที่นี้ก็คือแว่นตานะครับนะแว่นตานั้นหักนะครับนะหรือแตกชำรุดนะครับ ก็เลยคุณครูเขียนว่าเบลทำแว่นตาหล่น เขาทำให้แว่นตาแตกหักนะครับนะ จบเลย โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างของเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ในหน้าที่ 48 นี้นะครับ และแล้วก็จบไปต่อหน้า 49 ต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ